ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่านะคะ แม่นๆนะคะ วันนี้นะคะ หมอนีน่านะคะ จะมานะคะ ทำนายนะคะ เกี่ยวกับภัยพิบัติ นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ปี 2558 นะคะ ภัยพิบัติครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นภัยพิบัตินะคะ ครั้งใหญ่ที่รุนแรงที่สุดในรอบปี 2558 ก็เป็นได้นะคะ เราจะมาสรุปกันนะคะ จากการทำนายนะคะ ที่คุณหมอนะคะได้สื่อสารนะคะ ระหว่างการ นั่งสมาธินะคะ กับ น้องนางฟ้านะคะ น้องนางฟ้าเนี่ยก็คือว่าจะมาบอกคุณหมอนะคะว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ เป็นระยะระยะ ที่คุณหมอออก YouTube รอบแรกอาจจะเป็น ภัยพิบัติครั้งที่หนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็น ภัยพิบัตินะคะที่ต่อเนื่องกันมานะคะ แต่ว่าเป็นครั้งที่สองก็คืออยู่ในเดือนเมษายนนะคะ ต่อเนื่องกับเหตุการณ์ครั้งแรกที่คุณหมอได้ทำนายไปนะคะ แล้วก็ รอบแรกที่คุณหมอทายไปนะคะ ที่สื่อสารกับน้องนางฟ้านะคะว่า จะเกิดนะคะลมฝนนะคะน้องนางฟ้านะคะบอกกับคุณหมอว่าจะเกิดลมฝนพายุ นะคะน้ำท่วมสูงนะคะ แล้วก็มีการอพยพผู้คนนะคะออกมานะคะ โดยมีการนำเรือโดยสาร นะคะ เข้าไปรับคนนะคะ แล้วก็ น้องนางฟ้าก็บอกว่า จะมีเป็นภัยพิบัติครั้งนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเดือนเมษาเนี่ย จะมารุนแรงทวีคูณนะคะ จะมานะคะเป็นทั้งลมทั้งฝนนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ อาจจะเกิดนะคะ เกี่ยวกับท้องฟ้าน้องนางฟ้าบอกว่าเขาเรียกว่าการฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิดเนี่ยต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับ ฟ้าผ่านะคะ ก็คือจะผ่าคนตาย เพราะฉะนั้นน้องนางฟ้าก็เลยเตือนนะคะ ว่าในระหว่างที่มีพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงนะคะ ให้นะคะประชาชนนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ หมายความว่าหลีกเลี่ยง อย่าเดินนะคะในสถานที่โล่งแจ้งนะคะ เพราะว่าเป็นอันตรายแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ การใส่วัตถุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะ ทองคำ นาคหรือว่าเป็นเครื่องประดับที่เป็นตัวล่อฟ้านะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการโทรศัพท์นะคะ ขณะที่ฝนฟ้า กำลังรุนแรงนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ควรจะโทรใน ที่ ลับๆนะคะ อย่าโทรในที่กลางแจ้งนะคะ เพราะว่า อันตรายมากนะคะ แล้วก็ ปริมาณน้ำที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะที่น้องนางฟ้าได้มาสื่อสารกับ คุณหมอนีน่านะคะล่าสุดเลยนะคะสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อคืนคุณหมอก็ได้นั่งนะคะเข้าสมาธินะคะก็มาบอกเพิ่มเติมนะคะก็เลยทำคลิปเพิ่มเติมนี้นะคะให้กับ พี่ๆน้องๆนะคะชาวประเทศไทยนะคะว่าจะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะรุนแรงอีก ก็คือว่าระหว่างเดือนเมษาเนี่ยนะคะ ให้ระวังนะคะเกี่ยวกับป้ายนะคะป้ายโฆษณานะคะป้ายโฆษณาเนี่ย จะมีเหมือนว่าเป็นพายุนะคะชุดใหญ่เข้ามานะคะคราวนี้มีทั้งลมทั้งฝนนะคะฝนฟ้าคะนองรุนแรงนะคะ แล้วก็ให้ระวังป้ายโฆษณาเพราะว่าป้ายโฆษณาเนี้จะหักโค่นนะคะ ทับนะคะบ้านเรือนให้เสียหายแล้วก็ที่สำคัญนะคะในการขับขี่รถ ให้ระวังนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะจะหักโค่นนะคะทับรถโดยสารนะคะหรือว่ารถที่ขับขี่บนถนนนะคะตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าลมแรง แล้วก็จุดที่มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ก็ จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือดินโคลนถล่มด้วย แล้วก็ น้ำเนี่ยจะเซาะนะคะอาคารที่เก่า นะคะใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะอาคารพาณิชย์ที่เก่านะคะควรจะรีบซ่อมแซม จะมีโอกาสนะคะที่สูงมากเลยตึกสูงถล่มนะคะที่น้องนางฟ้าได้มาเตือนแล้วก็ เขาเรียกว่าอากาศนะคะแปรปรวนนะคะรุนแรงมากนะคะไม่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกี่ยวกับเครื่องบินตกนะคะระหว่างเดือนเมษายนปี 2558 ที่คุณหมอนีน่าออกมาเตือน แล้วก็ ครั้งนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นเกิดขึ้นทั้ง3ทั้ง4นะคะหมายถึงว่ามีอุทกภัย วาตภัย แล้วก็อัคคีไฟนะคะ พายุที่เคลื่อนตัวเข้ามานะคะเป็นพายุ depression นะคะเป็นพายุโซนร้อนนะคะเป็นพายุเหมือนว่าเป็นพายุคล้ายๆกับพายุงวงช้างนะคะเพราะว่าเป็นพายุหมุนนะคะลูกใหญ่มากนะคะมีความแรงนะคะทำให้บ้านนะคะ สามารถไปทั้งหลังได้เลยนะคะบ้านที่เป็นบ้านไม้นะคะควรจะระวังเป็นพิเศษนะคะแล้วก็โครงสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ที่น้องนางฟ้าออกมาพูดก็คือที่จะรุนแรงนะคะก็คือ เดือนเมษายนนะคะที่จะถึงนี้นะคะ 2558 ก็คือทางภาคเหนือนะคะจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากนะคะทางภาคเหนือเพราะว่าที่จะเกิดทางภาคเหนือก็จะมีเกี่ยวกับให้ระวังนะคะเกี่ยวกับดินโคลนถล่มนะคะแล้วก็ไฟป่านะคะ แล้วก็ น้องนางฟ้าก็ได้เตือนว่าน้ำนะคะจะเข้ามานะคะที่จุดแรกก็คือที่สนามบินนะคะ แล้วก็ สนามบินนะคะก็ไม่สามารถนำผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินได้นะคะเพราะน้ำท่วมสนามบินนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะมันจะมีเหมือนอากาศวิปริตแปรปรวนนะคะทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้านะคะแรงมากนะคะ แล้วก็มีฟ้าผ่านะคะคนตายนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะที่คุณหมออยากเตือนนะคะ ก็จะมีวิกฤตไฟฟ้าดับนะคะแล้วก็ เกิดไฟช็อตนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าจะช็อตจากทางน้ำนะคะ แล้วก็ คุณหมออยากจะออกมาเตือนนะคะว่า เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะเดินทางนะคะในที่โล่งแจ้งนะคะแล้วก็ ป้ายโฆษณาใหญ่นะคะจะล้มนะคะทับบ้านเรือนเสียหายแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะจะโค่นล้มนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นพายุเลยค่ะเพราะว่ามันจะหอบ ทั้งป้ายโฆษณานะคะแล้วก็สามารถทำให้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยสามารถโค่นลงมาได้นะคะแสดงว่าแรงมาก แล้วก็บ้านเรือนนะคะในครั้งนี้จะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงเสียหายนะคะบ้านเรือน ก็จะโดนพายุหมุนเนี่ยนะคะหอบไปเป็นหลังๆนะคะ แล้วก็มีทั้งลมทั้งฝน แล้วก็ คุณหมออยากจะสรุปสถานการณ์นะคะในเดือนเมษายนนะคะในปี 2558 นะคะสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตรุนแรงนะคะเกี่ยวกับทางภาคเหนือนะคะภาคเหนือค่อนข้างได้รับอิทธิพลสูงนะคะ ก็ ภาคเหนือแล้วก็ไล่ลงมาก็เป็นภาคกลางตอนบนนะคะแล้วก็ที่ระวังเสียหายนะคะคือดินภูเขาถล่มนะคะทางภาคเหนือ แล้วก็ ปีนี้มาครบนะคะภัยพิบัติครั้งนี้นะคะมีดินมีน้ำมีลมแล้วก็มีไฟ นะคะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ ดินนะคะดินเนี่ยหมายถึงว่ามาจากดินโคลนถล่มนะคะแล้วก็ดินสไลด์ดินแยกนะคะอาจจะทำให้ถนนเสียหายนะคะเพราะว่าโดนกระแสน้ำป่านะคะตัดขาดนะคะทีนี้จะเกิดขึ้นที่ภาคเหนือนะคะจะเป็นจุดใหญ่นะคะถนนขาดแน่นอนนะคะแล้วก็ จะเกิดน้ำนะคะน้ำหลากนะคะน้ำหลากน้ำเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำจากภูเขานะคะน้ำป่าด้วยนะคะน้ำป่าไหลหลากลงมานะคะ แล้วก็พอไหลมาเนี่ยก็จะไหลเชี่ยวกรากมากเลยก็ไหลแรงนะคะแล้วก็พัดพาบ้านเรือนที่อยู่ตามกระแสน้ำนะคะให้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะทางภาคเหนือแล้วก็เกิด น้ำท่วมสูงสะพานขาด แล้วก็ข้อที่3ก็คือลมนะคะลมนี่เกิดจาก วาตภัยนะคะ ลมครั้งนี้นะคะจะหอบมาเป็นลูกใหญ่นะคะเขาเรียกว่าพายุไซโคลนนะคะเป็นพายุชุดใหญ่มากนะคะมาทั้งลมทั้งฝนนะคะฟ้าด้วยนะคะฟ้าคะนองรุนแรงนะคะแล้วก็ ลมที่เข้ามานะคะเป็นเหมือนพายุหมุนนะคะที่น้องนางฟ้าบอกพายุหมุนกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายมากให้กับบ้านเรือนนะคะแล้วก็ที่ควรระวังคือป้ายใหญ่ๆนะคะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆที่จะโค่นล้ม แล้วก็เกี่ยวกับไฟ นะคะไฟนี่ก็จะเกี่ยวกับไฟป่านะคะเพราะว่าที่เกิดไฟป่าขึ้นมาเกิดจากความร้อนชื้นนะคะอากาศอบอ้าวนะคะไฟป่าที่เกิดขึ้นเกิดทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าดับนะคะวิกฤตครั้งนี้นะคะค่อนข้างที่ จะรุนแรงนะคะ ภาคเหนือนะคะจะได้รับอิทธิพลสูงนะคะแล้วก็จะไล่มาก็เป็นภาคกลางตอนบน นะคะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะก็คือกรุงเทพนะคะจะเป็นจุดสุดท้ายนะคะที่รองรับกระแสน้ำนะคะจากด้านบนนะคะมาไหลลงมานะคะแล้วก็ทุกจุดนะคะก็ได้รับความกระทบ เสียหายร้ายแรงที่สุด ว่านะคะในรอบปี 2558 นะคะฉะนั้น ก็ตอนนี้นะคะให้เราเร่งระวังภัยพิบัติครั้งใหญ่รุนแรงที่จะเกิดขึ้นในรอบปีนี้นะคะก็คือให้ประชาชนนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะที่อยู่นะคะทางภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะคะตรวจสอบทรัพย์สินนะคะของมีค่านะคะแล้วก็รีบซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงนะคะแล้วก็ดูโครงสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะตึกอาคารพาณิชย์นะคะที่เก่าก็ควรจะปรับปรุงนะคะซ่อมแซมให้โครงสร้างนะคะแข็งแรง นะคะก่อนที่พายุใหญ่นะคะจะเข้ามาสร้างความเสียหายนะคะแล้วก็ที่คุณหมอนีน่าออกมาทำคลิปนี้นะคะก็คืออยากให้คุณเตรียมตัวนะคะเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์วิกฤตขั้นรุนแรงที่สุดนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมาช่วยนะคะให้เราเตรียมตัวนะคะเตรียมพร้อมแล้วก็ระมัดระวังภัยนะคะให้มากที่สุด นะคะแต่ กรุงเทพนะคะจะเป็นจุดที่รับน้ำนะคะ อาจจะเมษาพฤษภานะคะเป็นจุดสุดท้ายเลยนะคะน้ำจะหลากมาก่อนแต่ที่โดนอันดับแรกเลยนะคะคือภาคเหนือต้องโดนเต็มๆนะคะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ คุณหมอก็หวังว่านะคะเอาใจช่วยนะคะสำหรับประชาชนแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะคะในวิกฤตครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในรอบปีนี้ก็ว่าได้นะคะก็ขอเอาใจช่วยนะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้นะคะคุณหมอก็ขออำนาจนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะจงดลบันดาลให้ ชาวไทย และบ้านเมืองของประเทศชาติมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นนะคะผู้คนอยู่เป็นสุขนะคะการเงินการทองนะคะเศรษฐกิจบ้านเมืองดีนะคะแล้วก็ ขอให้สุขภาพของคนไทยและชาวไทยแข็งแรงทุกๆคนนะคะ ก็คุณหมอก็หวังว่านะคะอยากทำคลิปนี้มาช่วยนะคะใครที่ได้ดูคลิปของคุณหมอนีน่านะคะก็ช่วยแชร์คลิปนี้นะคะต่อด้วยนะคะเพื่อเป็นการเตือนสตินะคะให้ตั้งรับกับสถานการณ์ นะคะเขาเรียกว่าภัยพิบัติขั้นรุนแรงนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 2558 นะคะทุกอย่างจะเป็นจริงนะคะขอให้คุณรอดูเวลานะคะและก็ จะมีวิกฤตที่น้ำหลากมาจะลงมาจากเขานะคะรับรองว่ากรุงเทพนะคะจะเป็นจุดรับน้ำสุดท้าย นะคะมีวิกฤตแน่นอนนะคะน้ำท่วมสูงแน่นอนที่กรุงเทพนะคะก็เตรียมตัวระมัดระวังป้องกันนะคะอย่างที่คุณหมอได้แนะนำไปในคลิปแรกโอเคค่ะวันนี้คุณหมอก็ขอจบคำเตือนภัยพิบัตินะคะรุนแรงนะคะเทปที่2นะคะและถ้าเกิดมีเหตุการณ์ อะไรที่เกิดขึ้นอีกนะคะ ก็ถ้าน้องนางฟ้ามาสื่อสารติดต่อกับคุณหมอนีน่าอีกนะคะก็จะนำมานะคะเผยแพร่และก็เสนอนะคะก็วันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย